ตอนนี้ พี่เนยกำลังจะให้อาหารปลา ร้อนเท้าเปล่า ไหนปลา อ้าว น้องก็ตามมาแล้วครับ เททีเดียวไปเลย โอ้ย มาแล้ว เออ มาแล้วนู่นน่ะ เทเลยทีเดียวเลยพี่เนย เออ นั่นแหละ ปลาจะได้มาเยอะๆ มาแล้ว ใครร้อนเท้าบ้าง อุ้ย นกเยอะมาก โอ้โห ใครโยนขนมปังลูกเบ้อเร่อเลย ปลากินได้ปะเนี่ย เอาเหรอ <laughs> ไม่เล็กเกิน นะ คงจะร้อนน่าดู <laughs> อย่าลืมกดไลค์ กดถูกใจด้วยครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับทางช่องเราได้ทำคลิปใหม่ๆ ให้เพื่อนๆ ได้ดูกันนะครับ สวัสดีครับ